เวลามีคนชวนเราไปทานอาหารจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าอย่าสั่งอาหารที่มีราคาแพงๆอย่าสั่งเมนูแพงๆเวลาที่เพื่อนเราหรือว่าเจ้านายหรือว่าคนรู้จักกันก็แล้วแต่นะครับที่มีความสนิทสนมกันพาเราไปทานอาหารชวนเราไปทานอาหารข้างนอกนะครับเช่นไปทานอาหารที่ภัตตาคารที่โรงแรมที่ร้านอาหารชื่อดังหรือว่าร้านอาหารแบบธรรมดาหรือแม้กระทั่งร้านสตรีทฟู้ดร้านส้มตำไก่ย่างที่เราคุ้นเคยกันก็ตามแต่นะครับในโอกาสเนื่องในโอกาสอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสำเร็จการศึกษาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตหรือว่าในโอกาสที่อยากจะเลี้ยงก็ตามแต่นะครับในโอกาสที่ถูกหวยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็แล้วแต่นะครับเวลาที่เราได้รับการเชื้อเชิญชวนไปทานอาหารด้วยก็จำไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าทานอย่าสั่งอาหารที่มีราคาแพงอย่าสั่งเมนูที่มันแพงเกินไปนะครับก็ขอให้เราสั่งให้อยู่ในราคามาตรฐานคือไม่ราคาสูงเกินไปหรือว่าเอ่อเป็นราคาที่บางทีอาจจะกระทบกับงบประมาณในกระเป๋าของของเพื่อนหรือของคนเจ้าภาพที่ชวนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สั่งอาหารที่มีราคาแบบประมาณปานกลางหรือว่าอยู่ในมาตรฐานไม่ถูกไม่แพงเกินไปนะครับก็สั่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเวลาเพื่อนชวนไปทานข้าวร่วมกับคณะแล้วก็เวลาก็ให้สั่งอะไรก็ไม่สั่งเลยบอกว่าโอ้แล้วแล้วแต่คุณก็แล้วกันเดี๋ยวแล้วแต่สั่งให้ไม่รู้เรื่องแบบนี้คนก็ลำบากใจนะเราเราเคยเจอเพื่อนที่เวลาพาไปทานอาหารแล้วเป็นอย่างนี้ไหมครับ <laughs> ก็คือพาไปให้สั่งเมนูแล้วก็ปรากฏว่าไม่ไม่สั่งไม่สั่งเพื่อคนอื่นไม่เป็นไรแต่ว่าแม้กระทั่งสั่งให้ตัวเองก็ก็ไม่สั่งนะ <laughs> ก็แล้วแต่แล้วแต่เลยแบบนี้เขาจะลำบากใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพหรือว่าคนที่ไปทานกับเรานะเราจะบอกว่าแล้วแต่แล้วแต่ไม่ได้เราต้องสั่งในส่วนของเราด้วยนะครับต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะครับก็คือสั่งไปเถอะสั่งสั่งอาหารที่เราเราอยากทานนะครับก็สั่งเป็นมารยาทก็ได้หรือยังไงก็ตามแต่นะครับแต่อย่าผลักภาระไปให้กับคนที่เป็นเจ้าภาพหรือว่าเพื่อนๆคนที่ไปด้วยกันนะครับที่จะต้องสั่งให้เราตัดสินใจแทนเราอย่างเงี้ยเขาลำบากใจไม่รู้ว่าสั่งมาแล้วเราจะชอบไหมเราชอบทานอาหารประเภทไหนเราจะเอ่อโอเคกับอาหารที่เขาสั่งไหมเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือสั่งเองครับแต่ว่าเอ่ออย่าไปสั่งแพงเท่านั้นเองนะครับคือสั่งเองก็แต่คนต่างก็สั่งมาชอบเมนูไหนอะไรไงถ้าเขาเปิดโอกาสให้เราสั่งเราก็สั่งมายกเว้นว่าเขาสั่งอาหารมาเป็นเซตแล้วหรือว่าเป็นอาหารที่จำเพาะเจาะจงแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องสั่งก็ได้แต่ถ้าเขาให้เลือกสั่งเมนูเองนะครับแบบนี้ก็จะต้องสั่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยแล้วแต่เขาแล้วแต่ไอ้คำว่าแล้วแต่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเราจะเราจะทำให้ง่ายใช่ไหมครับแต่จริงๆมันไม่ง่าย <laughs> ยิ่งเราใช้คำว่าแล้วแต่แล้วแต่คุณ up to you แต่ว่าเขาจะลำบากใจนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาให้สั่งเมนูใดเมนูหนึ่งเพื่อตัวเองนะครับเราก็สั่ง สั่งมาเลยครับไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจเพราะว่ายิ่งเกรงใจก็จะยิ่งสร้างความลำบากใจเนาะโอเคเนาะอ่าทีนี้แต่ถ้าสั่งมาแล้วก็อย่าสั่งอาหารที่มันมีราคา เมนูที่มันแพงแบบแพงมหาแพงโหดนะครับหรือว่าไม่สั่งแพงแต่ว่าสั่งเยอะนะเคยมีเพื่อนบางคนโอ้โหมีเพื่อนไปเลี้ยงสั่งเลยเต็มที่เพื่อนไอ้คนที่เป็นเจ้าภาพก็พูดอย่างนี้เนาะจะให้พูดยังไงนะ <laughs> ก็ต้องบอกเออเต็มที่เลยนะวันนี้เลี้ยงแต่ว่าเราก็อย่าไปขนาดนั้นอย่าไปเต็มที่ขนาดนั้นนะ <laughs> ไปจะสั่งมาเต็มโต๊ะไปหมดเลยกินหมดไม่หมดไม่รู้นะก็กองพะเนินเทินทึกอบเพื่อนตกใจนะเจ้าภาพโอ้โหตายแล้วสั่งขนาดนี้เชียวหรือนะครับอ่าหรือว่าสั่งของสั่งของแพงขนาดนี้เชียวหรือเออเมนูแพงขนาดนี้โอ้ตบกระเป๋าดูแล้ว ตายแล้วกระทบกับงบประมาณหรือเปล่าจะมีจ่ายเขาหรือเปล่าเนี่ยโอ้เขาลำบากใจเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเขาชวนไปก็เป็นมารยาทสากลของการทานอาหารหรือว่ามีคนชวนไปทานอาหารก็ขอให้เราสั่งอาหารนะครับถ้าเขาให้สั่งก็สั่งแต่ถ้าสั่งแล้วก็อย่าลืมว่าอย่าสั่งอาหารที่มันแพงเกินไปหรือว่าสั่งเยอะเกินไปอันนี้ก็ไม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเป็นมารยาทของการไปทานอาหารร่วมกับคณะในเบื้องต้นนะครับอันนี้หลายคนก็ทราบแล้วนะครับแต่ว่าหลายคนก็ยังทำอยู่ผมก็เคยบางทีไม่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบนะครับก็เราก็เออเขาให้สั่งเต็มที่เราก็สั่งเต็มที่ <laughs> เราก็สั่งเมนูที่เราชอบนะครับแต่แต่ปรากฏว่าเออบางบางทีมันก็อาจจะกระทบกับงบประมาณของเพื่อนที่เขาตั้งไว้ก็ได้งบประมาณของเจ้าภาพหรือว่าคนที่เขาชวนมาเลี้ยงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคืออาจจะทำให้เขาลำบากใจเพราะฉะนั้นเราก็อยู่กลางๆกันแล้วกันอันนี้ก็คืออ่าเพื่อที่จะรักษาความรู้สึกของเพื่อนของเจ้าภาพที่เขาอุตส่าห์มีน้ำใจชวนเราเราก็ไปกันตามมารยาทแล้วก็ เอาแต่พอประมาณเอาแต่พอเหมาะพอสมก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นมารยาทสำหรับการไปทานอาหารที่มีคนชวนไปทานอาหารที่ร้านหรือว่าไปทานอาหารข้างนอกที่เราควรจะรู้ไว้จำไว้ว่า <laughs> อย่าสั่งอาหารที่มีที่เป็นเมนูที่มันมีราคาแพงจนเกินไปนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจหรือกดแชร์ไปให้กับคนอื่นๆได้รับชมด้วยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการสั่งอาหารราคาแพงไปทานอาหารร่วมคณะหรือว่ามีคนชวนไปทานอาหารว่าเรามีประสบการณ์อย่างไรก็ แชร์ประสบการณ์หรือว่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เป็นไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ขอให้ติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับกด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจจะนำเสนอ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมในคลิปต่อๆไปในโอกาสต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ